สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย สูตรแยกหน่อยนะครับผม4 นอย 4 ฮานอยนะ วันที่ 24 เดือน 9 ปี 67 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้เด่นมา4นอย มาหมดทุกนอยแล้วเด่นนะ เด่นมาหมดเลยแต่ว่าเจาะเข้ามีแต่ฮานอยปกตินะ ฮานอยปกติ18 018 95ผมไม่5กับ7นะครับ ฟัน5เจาะ5995นะเป็นตัวเน้น เข้าเป็นตัวเน้น ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจ87349นะ87349ผมให้4กับ3ฟัน4ก็ฟันถูกแต่ว่าไม่มี49นะ มีแต่48ฟัน4มาฟัน4ฟันถูก4กับ3มาหมดเลย ได้37นะเป็นตัวเน้น37เป็นตัวเน้น สำหรับพิเศษกับVIP เนาะก็มาแค่ตัวเด่น เจาะไม่มาพิเศษเข้าเด่น7ออกมา72 VIP ก็เข้าเด่น7ออกมา72ไม่มี มาดูของวันนี้ครับผม วันนี้ ฮานอยเฉพาะกิจเด่น1นะครับผม1กับ9มา1กับ9นะครับ16 17 18 16 17 18 96 97 98ตัวกันนะครับ10 90 15ครับผมแล้วก็95นะ ตัวฟันนะครับคิดว่าน่าจะเป็น <coughs> 9มา9นะครับผม ตัวเน้นนะครับ96 97 98 18 96 97 98แล้วก็18ครับผม ฮานอยเฉพาะกิจก็จบไปแล้ว ต่อไปมาดูฮานอยพิเศษ พิเศษเด่น เด่นนะครับผม9กับ0 9กับ0นะครับ95ครับผม95 94 96 05 04แล้วก็06กันไว้ด้วยครับผม92 02 98 08พี่ท่านใดทุนเยอะนะจับ93 03ด้วยครับผมนะ ถ้าทุนเยอะนะถ้าไม่เยอะก็ไม่ต้องจับ ตัวฟันนะครับคิดว่าน่าจะเป็น9นะ9นะครับผม95 94 96 05 95 94 96 05ครับผมสำหรับฮานอยพิเศษก็จบไปแล้ว ต่อไปเรามาดูฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับวันนี้1กับ2 15 17 19 25 27 29ครับผม ตัวกั้นนะครับก็จะมี16 26 14ครับผมแล้วก็28ตัวฟันนะครับคิดว่า1นะครับ15ครับผม17 19 15 17 19 29ครับผม อีกตัวหนึ่งได้ไหม25มา เผื่อ5จะมา15 17 19 25แล้วก็29นะครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไป ก็จะเป็น VIP สำหรับ VIP วันนี้ให้2กับ3 2กับ3มี20 29 24 3เนาะ30 30 39 34นะครับ ตัวกันนะครับ27 37 27นี่คือตัวเดิมนะ26 36ตัวฟันนะครับ ตัวนี้2นะ2นะครับผม20 29 24 39ครับผม20 29 24 39นะครับ ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับ หวยฮานอยครับผมสูตรแยก 4 นอยนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ